สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสิงห์บรรทุก ทุกทุกท่านนะครับ ต้อนรับทุกท่านสู่ทีมงานอู่สับประเสริฐยนต์ครับ กับผมช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้ก็ เป็น วันที่ยี่สิบนะครับ วันที่ยี่สิบ กรกฎาคมสองพัน ห้าร้อย หกสิบหกครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็ มีรถ มานำเสนอ ให้ทุกท่านได้เบิ่งคือเก่าเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ ฝากทุกท่านไว้นำแน่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ่ว่าที่เป็นช่องทาง Facebook นะครับช่องทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ ช่องทางเพจนะครับ ช่องทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ครับ แล้วก็ ช่องทาง YouTube เฮานี่นะครับซื้อขายรถบรรทุกบาย ช่างนึกร้อยเอ็ดครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่กันแล้วกันนะครับ มาเบิ่งในส่วนของรถกันนะครับ มื้อนี้ กะมี เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสิบแรงนะครับมานำเสนอทุกท่าน เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสิบแรง จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเก้านะครับ จดปีสาม เอ้ยสามแปดนะครับ จดปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ เป็น เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสิบแรงหัวการ์ตูนตัวแรกนะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องดีคัสซีสวย พวงมาลัย power นะครับ พร้อมใส่งานเลยเอกสารพร้อมโอน นะครับ รถตัวนี้นะครับรถตัวนี้ผมได้เปิดราคาไว้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น ห้าพันบาท นะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพันบาทครับ สวยๆพร้อมใส่งานกันเลย นะครับ สวยๆพร้อมใช้งานกันเลย รถคันนี้เพิ่นซื้อไปนำผมนะครับเพิ่นซื้อไปแต่นำผมได้สี่ ได้สี่ปีแล้วนะครับได้สี่ปี เอาไปใส่งานได้อยู่แค่สองปีนะครับแล้วก็ ผู้เฒ่าเพิ่นบ่สำบาย เพิ่นก็เลย โทรบอกให้ไปเอามานะครับ ก็ถือว่าสภาพก็ ดีอยู่นะครับก็บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงหลายตั้งแต่เอาไปน้ำผม นะครับ ยางก็เต็มทั้งหกเส้นเลย ยางเต็มทั้งหกเส้น เป็นกระบะเหล็กทั้งลูกนะครับ เป็นกระบะเหล็กทั้งลูก คอกเหล็กครับ ยาวสี่เมตรสามสิบ กว้าง เมตรเก้าสิบครับ รถเพิ่นตอนแล่นปีละเทียนะครับเพิ่นแล่นเข่าปีละเทีย ยางเพิ่นก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหกเส้นเลย สวยๆพร้อมใส่งานพวงมาลัยกับพ่อเวอร์แล้ว นะครับ มาเข้าไปเบิ่งรายละเอียดโดยร่วมกันนะครับเข้าไปเบิ่งรายละเอียดโดยร่วมกัน เริ่มจากภายในเลย อืม สภาพภายในนะครับ มันยังหลุดล่ะ สภาพภายในสวยๆพวกเพจพวกหยังอยู่ครบหมดนะครับพวกเพจพวกหยังอยู่ครบหมดเลย เกียร์ดีนะครับบ่มีหลุดบ่มีหอน ในส่วนของเกียร์ เบรกมือใช้ได้นะครับ อ่าเจข้อมหอนเจน้ำมันขึ้นนะครับแต่ว่าเจไม่หนีบ่ขึ้นนะครับ ไม่มีแอร์นะครับรถคันนี้บ่มีแอร์ครับ นี่สภาพภายในนะครับ ยางก็เป็นยางเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับยางเจ็ดห้าศูนย์ ใหม่ๆเลยนะครับคู่นา มันกัดซี่ครับพี่น้องครับ ดูคัดซีนะครับ คัดซี่บ่มีผุบ่มีบวมนะครับแล้วก็ยังบ่ทันได้ดามหลังพร้อมนะครับ ถือว่าคัดซีเดิมๆเลย คัดซีเดิมๆสวยๆ งามเลยครับพี่น้องครับ ผมว่าท่านได้พ่นน้ำมันนะครับรถคันนี้ว่าท่านได้พ่นน้ำมัน ถ่ายแบบสดๆให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งกันก่อนนะครับ เนี่ยยังยังว่าท่านได้ดามหลังนะครับพี่น้องไอ้ตัวนี้นี่เป็นอ่าสายพานนะครับเพิ่นเอาสายพานมาห้องเพราะว่ากระบะเหล็กกับคัสซี่เหล็กนี่มันต้องหาในห้องนะครับคันบ่เอามาอีกเอา สายพานนี่นะครับห้อง เมืองแหนบครับพี่น้อง เมืองแหนบ พร้อมใส่งานเลยเอาไปบรรทุกกันยาวๆเลยนะครับ เสือมาหมดแล้ว คือพร้อมใส่งานเลยนะครับพี่น้องครับ พร้อมใช้งานเลยครับรถคันนี้ เอาไปบ่ต้องไปเฮ็ดหยังนะครับคันเดียวไปเรียนเขาก็คือเอาไปเรียนเลยผดางเพิ่นก็หยิบมาให้แล้วนะครับเพิ่นบ่เอาลงจ่อย เรื่องในส่วนของกระบะนะครับนี่เป็นกระบะข้างล่างนะครับ เป็นเหล็กรางหน้าสีนะครับเป็นเหล็กรางหน้าสีทั้งหมดเลย ในส่วนของกระบะ นะครับ เหล็กรางหนาจะดีพี่น้อง เหล็กรางหนาจ่อย เป็นเหล็กรางหนาด้วย ปูพื้น พื้นหนาจะประมาณ สองจุดห้า มิลนะครับ แผ่นพื้น สองจุดห้า มิล แต่แผ่นขางเป็นแผ่นขางไม้นะครับ แผ่นข้างเป็นแผ่นข้างไม้ พื้นเหล็กงามๆครับพี่น้องครับ คอกกับคอกคอกเหล็ก แบบน้ำย่างดีเลยนะครับ คอกเหล็กแบบน้ำย่างดีเลย กระบะยาวสี่เมตรสามสิบ กว้างเมตรเก้าสิบนะครับ งามคักดีเด้พี่น้อง รถ พร้อมใส่งานเลยนะครับ เดี๋ยวไปยกหัวเบิ้งเครื่องกัน ยกหัวดูเครื่องกัน หัวก็เบาๆนะครับยกมือเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวดึงไว้พุ่นละ เครื่องดีๆแห้งๆนะครับ ผมเอาไปเปลี่ยนไอ้ยางแทนเครื่องมานะครับยางแทนเครื่องมันขาด ภาษีก็มีนะหกเจ็ดเป็นที่พี่น้องคุณ ภาษีกับว่าขาดครับขนาดรถจอดเพิ่นยังไปต่อนะครับเพิ่นยังไปต่อไว้ เครื่องดีนะครับเครื่องดีถึงดีมาก พวงมาลัยก็เป็น power แล้วนะครับพี่น้องนี่ พวงมาลัย power เรียบร้อย สายแตกผมก็ไปเฮ็ดมาแล้ว เดี๋ยวได้ว่าเก็บงานให้พร้อมใส่งานเลยนะครับ น้ำมันเครื่องผมก็ทายแล้ว เอาไปก็คือเอาไปใส่เลยฮะพี่น้องนะครับ หัวบางๆ นี่นะครับนี่คือรายละเอียดโดยรวมนะครับ ของ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสิบแรงครับ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เครื่องดี คัสซี่สวย พวงมาลัย power นะครับยางเต็มหกเส้น เป็นกระบะเล็กคอกเล็กนะครับยาวสี่เมตรสามสิบ กว้างเมตรเก้าสิบครับ พร้อมใช้งานนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับสองแสนสามหมื่นห้าพันบาท เอาไปแบบพร้อมใส่งานเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ ภาษี หกเจ็ดนะครับมีตัวหน้าหกเจ็ด ไปใส่กันยาวๆเลย ก็ฝากอีกรอบนึงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำ นะครับบ่ว่าที่เป็นทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดครับ รถคันนี้ตอนไปซื้อผมก็ได้ถ่ายลงใน Facebook อยู่ นะครับ ถ่ายลงใน Facebook อยู่ แล้วก็ทางเพจนะครับ ทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ แล้วก็ทาง YouTube เฮานี่นะครับ ซื้อขายรถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ดครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่กันแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ผมช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับผมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ